บทที่สี่ผู้พยากรณ์ที่จริงฉันเป็นคนที่ทำหน้าที่เฝ้าสังเกตชีวิตของเธอมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เธอเปล่งวาจาว่าเธอจะมาเป็นใครบนโลกใบนี้เพราะเธอเลือกที่จะเป็นฉันจึงต้องคอยดูแลความเป็นอยู่ของเธอมาโดยตลอดเขาอธิบายแบบสร้างความสงสัยให้กับผมอีก ท่านติดตามผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมถามถ้าให้นับระยะเวลาคิดเป็นจำนวนปีก็น่าจะอยู่ราวหกแสนปีมาแล้วเรื่องราวของเธอได้ถูกระบุเป็นคำพยากรณ์ชีวิตของเธอมาตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมาโหงานจริงๆด้วยครับผมพูดสำหรับเธออาจจะคิดว่านาน แต่สำหรับฉันมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี่เองเพราะถ้าเทียบระยะเวลาการประจำการบนโลกของฉันเหตุการณ์นี้ยังใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งในล้านส่วนของฉันเลยเขาอธิบายที่ท่านพูดว่าชีวิตผมถูกพยากรณ์ไว้แล้วใครคือผู้พยากรณ์หรือครับผมถามเธอเอง หรือพระเจ้าที่อยู่ในตัวของเธอเองเป็นผู้พยากรณ์เขาตอบพระเจ้าที่ผมคุยกับท่านเป็นประจำอย่างนั้นหรือครับผมถามใช่แล้วแต่เป็นพระเจ้าที่ถูกแบ่งภาคมาอีกทีนะหรือที่เธอเรียกว่าจิตวิญญาณแล้วทำไมเขาถึงไม่เคยบอกอะไรกับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยล่ะครับผมตั้งข้อสังเกต เธอเคยถามเรื่องนี้กับเขาไหมล่ะไม่เคยครับถ้าเธอไม่ถามทำไมเขาต้องบอกเธอด้วยล่ะเขาตอบก็มันเป็นสิ่งที่ผมควรรู้ไม่ใช่หรือครับเธอเข้าใจผิดแล้วถ้าอย่างนั้นความรู้ที่เธอควรรู้ก็ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวถ้าคิดเป็นปริมาณมันจะมากเสียจนวัดไม่ได้ ฉันไม่ได้คิดว่าเธอต้องรู้มันทั้งหมดหรอกนะเขาเสริมแต่ในขณะเดียวกันหากเธอประสงค์ที่จะรู้เรื่องใดเธอก็แค่ตั้งคำถามกับเขาเขาเสริมปัญหาของผมคือผมไม่รู้ว่าผมต้องรู้เรื่องอะไรนะสิครับก็เลยไม่รู้ว่าจะถามอะไรผมแสดงความเห็นงั้นต่อไปนี้ ฉันจะทำหน้าที่บอกเธอเองว่าเธอต้องรู้อะไรโดยเฉพาะเรื่องที่เธอได้ตั้งเจตจำนงไว้หรือที่ฉันเรียกว่าคำพยากรณ์เขาพูดได้ครับผมชักอยากรู้แล้วสิครับว่าคำพยากรณ์ที่ผมต้องรู้มันคืออะไรขอความกรุณาท่านด้วยนะครับผมเสนอฉันยินดีจะบอกเธอทุกเรื่องเพราะ นี่คือภารกิจที่ฉันต้องมาทำอยู่แล้วเอาเป็นว่าฉันจะเริ่มต้นด้วยการพาเธอไปเยี่ยมชนสถานที่ที่พวกเราทั้งหมดพำนักอาศัยก่อนก็แล้วกันว่ามันอยู่ที่ไหนอยู่กันอย่างไรเขาเสนอดีครับผมรีตอบรับจากนั้นแค่เพียงอึดใจเดียว เราสองคนก็มาลอยอยู่เหนือมาหาสมุทรอันเวิงว้างกว้างใหญ่มองไปทิศทางใดก็เห็นแต่ทะเลมองลงไปเบื้องล่างผมเห็นน้ำทะเลเป็นสีน้าเงินเข้มเกือบจะดําเห็นคลื่นขนาดใหญ่สูงเท่าตึกสองชั้นเคลื่อนตัวไปมาทั้งๆท,ที่เป็นช่วงลมสงบไม่มีพายุฝนฟ้าขนองใดๆที่นี่คือที่ไหนครับ ผมถามทันทีที่มาถึงที่นี่คือกลางมหาสมุทรแปซิฟิกเขาตอบพร้อมยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยผมรู้สึกได้ถึงความภาคภูมิใจที่เขาจะได้พาผมไปเยี่ยมชมที่อยู่ของเขามีแต่ทะเลเนี่ยหรือครับผมถามมันอยู่ด้านล่างนี้ต่างหากฉันเลือกมาอยู่ในมหาสมุทรลึก เนื่องจากฉันมีภารกิจที่จะต้องทำที่นี่เขาตอบท่านมาสร้างบ้านอยู่ใต้มหาสมุทรนั้นหรือครับผมถามฉันไม่ได้สร้างมันจากที่นี่แต่ฉันพามันมาจากที่อื่นเพราะที่จริงมันคือยานขนาดใหญ่ที่เราสร้างและโดยสารมันมาจากอีกดาวหนึ่งซึ่งเป็นดาวที่มีธาตุประกอบสำคัญของยานและ มันก็มีขนาดใหญ่มากด้วยเขาอธิบายใหญ่แค่ไหนครับประมาณหนึ่งหรือสองสนามฟุตบอลได้ไหมครับผมประเมินจากที่เคยเห็นในหนังอวกาศที่ยานแม่มักจะมีขนาดใหญ่โตมากมันใหญ่กว่าที่เธอคิดไว้เยอะมากเอาเป็นว่าหากเธอลอยอยู่เหนือมันสักหนึ่งกิโลเมตรเธอจะไม่มีทางเห็นขอบของยานลำนี้ ยานของฉันนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ40กิโลเมตรและมีความสูงถึง6กิโลเมตรเขาตอบ40กิโลเมตรผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับผมย้ำด้วยความตกใจไม่ผิดหรอกนี่คือยานลำใหญ่ที่สุดที่ประจำการอยู่บนโลกใบนี้และเป็นลำที่ฉันดูแลอยู่เขาตอบ แสดงว่ายังมีลำอื่นๆอ,อีกหรือครับผมถามมีสิมีเยอะด้วยมีขนาดตั้งแต่ห้าถึงยี่สิบกิโลเมตรนี่ยังไม่รวมยานบินขนาดเล็กอีกเป็นแสนเป็นล้านลำนะถ้ามันใหญ่โตและมีจำนวนมากมายขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีใครเห็นมันเลยล่ะครับทั้งๆท,ที่เทคโนโลยีการตรวจจับวัตถุหรือเรดาร์ก็มีอยู่ทั่วไป ผมถามมีสองเหตุผลสำหรับเรื่องนี้คือหนึ่งเรดาร์ーーของพวกเธอไม่สามารถตรวจจับความมีอยู่ของยานได้เพราะวัตถุธาตุและคลื่นความถี่ที่ประกอบเป็นยานมีคุณสมบัติที่เครื่องมือของเธอไม่รู้จักมันจึงแยกแยะไม่ออกและสองถึงแม้ว่าเธอจะประดิษฐ์เครื่องมือที่ตรวจจับมันได้ เธอก็จะไม่เอกใจอยู่ดีมันคือยานของพวกเราเพราะมันใหญ่มากเขาอธิบายโอ้ฟังดูเหลือเชื่อจริงๆนะครับผมตั้งข้อสังเกตที่จริงก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์จะไม่สามารถเห็นพวกเราได้เลยนะแต่พวกเขาไม่รู้จักสังเกตมากกว่าเขาย้ำยังไงหรือครับผมถาม หากพวกเขาสังเกตจากหลักฐานการเคลื่อนที่ของยานที่เราทิ้งร่องรอยไว้ใต้ก้นมหาสมุทรพวกเขาก็จะรู้ได้ว่ามีพวกเราอยู่หลักฐานหลักฐานอะไรครับผมถามถ้าเธอมองลงไปในทะเลจากระดับความสูงเหนือพื้นโลกสักประมาณร้อยกิโลเมตรเธอก็จะเห็นร่องรอยเหล่านั้นได้ชัดเจน มันจะมีลักษณะเป็นทางยาวลากเป็นเส้นตรงเล็กบ้างใหญ่บ้างตัดกันไปมาเขาตอบโหใครจะบินขึ้นไปดูได้ล่ะครับแต่ถึงแม้ว่าผมจะสามารถบินขึ้นไปสูงขนาดนั้นผมก็ไม่สามารถมองทะลุพื้นน้ำได้อยู่ดีผมตั้งข้อสังเกตอืมถ้าเป็นสมัยก่อนไม่มีทางที่มนุษย์อย่างพวกเธอจะรู้เห็นสิ่งเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน แต่ปัจจุบันพวกเธอได้ประดิษฐ์เครื่องมือในการอ่านค่าและถ่ายภาพจากระดับความสูงเหล่านั้นได้แล้วผลที่ได้คือมีภาพถ่ายมหาสมุทรที่แสดงถึงระดับความลึกในแต่ละที่ไว้อย่างละเอียดเขาอธิบายข้อมูลระดับนั้นมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างผมไม่มีทางเข้าถึงมันได้หรอกครับคงต้องเป็นระดับนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะแหละครับ ผมแยง้งเปล่าเลยเธอเข้าใจผิดแล้วละ่ะข้อมูลเหล่านี้ถูกเผยแพร่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตแบบที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ทุกเวลาเขาตอบเว็บไหนหรือครับผมถามบนเว็บไซต์แบบจำลองโลกเสมือนที่เธอเรียกมันว่า Google Earth ไไงละ่ะเขาตอบบน Google Earth นงั้นหรือครับ ใช่ถึงแม้ว่าข้อมูลเหล่านี้จะถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนอยู่ก็ตามแต่มันกลับไม่ได้มีใครเลยสักคนที่สังเกตเห็นซึ่งก็เป็นเรื่องดีที่ไม่มีใครเห็นเพราะเราก็ไม่อยากให้ใครเห็นอยู่แล้วถึงเขาเห็นเขาก็จะไม่เชื่อมันอยู่ดีเพราะร่องรอยเหล่านั้นมันใหญ่โตเกินกว่าที่จะเกิดจากน้ำมือของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะ ร่องรอยที่เกิดจากการเคลื่อนตัวผ่านพื้นผิวโลกของยานของฉันว้าวนี่เป็นเรื่องจริงหรือครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูเสียหน่อยผมพูดด้วยความกระหายใคร,ร่รู้ท่านครับแล้วที่ท่านบอกว่าท่านมาอยู่ที่ใต้มหาสมุทรนี้เพราะท่านมีภารกิจต้องทำมันคือภารกิจอะไรหรือครับผมถามต่อเอาเป็นว่า เราลงไปที่บ้านฉันก่อนแล้วจะเล่าให้ฟังดีไหมเขาตอบ